สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sukhbhirom ช่องที่นำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับธรรมะ และธรรมชาติ สำหรับคลิปนี้ Sukhbhirom นำเสนอ คำไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา แห่งวัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยาแห่งวัดเจ็ดยอดเป็นพระธาตุประจำปีเกิด ของผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก ตั้งอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่ต้องการสักการะพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา ให้ระลึกนึกถึง องค์พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา แห่งวัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้น จึงกล่าวคำไหว้ พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยาดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปะทะมัง โพธิปัลลังกัง ทุติยัง อนิมิสกัง ตติยัง จังกะมะเศรษฐัง จะตุถกัง พระตนะครัง ปัญจมัง อะชะปาละนิโคทัง ฉัตถัง ราชยตนัง สัตตมัง มุจจลิทัง อะหังวันทามิทูระโต เมื่อกล่าวคำไหว้เสร็จแล้ว ขอให้ทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานได้เลยครับ